แต่ผมเล่นนะเล่นไม่เป็นเลยนะ ปัญหาหลักเลย เดี๋ยวขอเปิดเสียงหน่อย มา ไปเอานู้นเลยเหรอ เอานู้นดีกว่า เออ เห็นด้วย เห็นด้วย ไอ้ ไอ้ ใครเนี่ย ไอ้ปิกาจูมา ไอ้ปิกาจูมา โอ้ย มากี่ตัวเนี่ย ผมมาสามเลย เดี๋ยว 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 โอ้มาสามเลยเหรอ เล่นสามขนาดนี้ นี่อ่ะ อ้าว ไอ้ เตียวล่า ไปไหน พุ่งเอาให้ได้ เอาให้ได้ก่อน เออ เราได้อยู่ เราได้อยู่ โอ้ย แหลก แหลก แหลกว่ะ แหลก โอ้ แหลก ช่วย โอ้ย โอ้ย แหลกครับ โอ้ย แหลกช่วย ใครมา เฮ้ย ไปผิดที่ เดี๋ยวเอาล่ะ ตายซะ ตายไปแล้วหนึ่ง ปิกาจูปล่อย โอ้โห มันก็ปล่อยแรงจริงๆนะ โห เน็ต เน็ตจะเพิ่ง อย่าทำแบบนี้สิ เน็ต เดี๋ยวต้องเอาไปชาร์จแบตนะเนี่ย เพราะว่าเพิ่ง ไม่รู้แบตหมดเร็วอ่ะ เนี่ยผมต้องเล่นกลางเนี่ย เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวต้องดูสถานการณ์ด้วยข้างบนว่าไงมากี่ตัวเนี่ย โอ้โห ไม่ยอมกันด้วย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ยอมกันเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว เห็นแล้ว ไปไหน ไม่เหลือ เนี่ย ต้อง ต้องดูกลางด้วยอ่ะ มาแล้ว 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 มาแล้วก็พร้อมสิครับ โอ้ย แหลกช่วยอีกแล้ว ได้ด้วยครับ ยี่สิบคะแนน เอายัดลงไป อืม ทุบ ทุบซะ โอ้ย เสียเอาละ ไม่ดีกว่า เอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว ถอย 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 พุ่งแล้ว ไปแล้ว ตั้งรับก่อน เออ ปิกาจูยังฆ่าต่อเนื่องว่ะ ทุบ ถอน อืม ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้โห ต้องไปดูข้างล่างก่อนละเพราะว่าข้างล่างนี่ก็โอ้โหก็หนักหน่วงอยู่ มีไฟเอโร่มันคอยช่วยอยู่ ต้องไปดูล่างละ เสียแดนบนดีกว่า <laughs> ให้แดนบนมันทำไปเรามาทำแดนล่างดีกว่า มาขออีกแปดคะแนน จะได้เลเวลเจ็ดคะแนนนี่เนี่ยเลเวลเจ็ดมาแล้ว เร็วเร็วเร็วไอ้ไอ้นั่นจะเอาโลทอมละ ได้ไหม น่าจะได้นั่นน่ะได้ละ อ่าได้โลทอมแน่ๆดูแล้ว ให้มันทำไป เออ เราก็เก็บฟาร์มตรงกลางครับนี่ เก็บซะไม่ต้องให้มันได้เล่นนี่มันไม่ให้มันได้ป่าครับ ทุบ อาเหมียว สนแล้วนะ แมวเริ่มสนแล้ว มาขออีกสิบเอ็ดคะแนนมา เป็นเวลเก้าอืมทำไปเรื่อยๆ ไม่เทก็ ทำไปเรื่อยๆอ่ะ อ้าวเดี๋ยว โอ้ยอย่างนี้ก็สามสิบแปดคะแนนนั่นแหละเก็บซะ โอ้โหสามสิบแปดคะแนนนี่ก็ อิ่มเลยอะทีนี้อ่ะขออีกสี่คะแนนมา ค่อยๆโยนครับ <laughs> นี่ยังไม่ได้ night move เลยนะบอกก่อน <laughs> เออยังไม่ได้ night move เลย โอ้เรานำห่างอยู่นั้นเรานำห่างอยู่ เก็บกลางครับไม่สนใจแล้วเก็บตรงกลางให้หมด เอาไหมไม่เอาเว้ย ให้ ให้ผมได้อัพเวลบ้างเอ้ยมังคุดเอามาโจมา แล้วคุณมาทำอะไรครับแล้วคุณมาทำอะไรครับผมยังไม่ได้ night move เลย <laughs> เอ้ย night move ก็ยังไม่ได้ใช้ ยัดยัด ถือว่าเป็นการรังแก เออ มาพวกเราเอาโลทอมกันดีกว่าไอ้ ไอ้ตะไลมันเอาโลทอมนี่เอา นี่ผมก็เอาโลทอมเหมือนกันด้วยมา โอ้โหได้ได้แน่นอนได้แน่นอนได้แน่นอนนี่ไง ได้อยู่แล้ว เออ มา โอ้ยอย่าบอกว่าโลทอม เฮ้ย ไม่เป็นไรผมดันได้ ดันเข้าไป ตืบเข้าให้ ชุดอีกหกคะแนนอีกนี่แหละห้าสิบคะแนนก็ไม่น่าจะเหลือร้อยอีกหนึ่งแต้มก็หายไปสิครับอย่างนี้โอ้โห โอ้วันนี้ลูกทีมทำได้ดีมากเลย ไปสิเอาล่าเพื่อนเอ้ย โอ้โหผมทำได้ไหม เอออย่าอย่าอย่าไปดีกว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 ่า มืดหนีหนีหนี อืม ถอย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  ชูบไอ้ ไฟเอโร่ไปไหนไอ้ไฟเอโร่อันนี้มันเล่นอะไรเล่นอะไร โอ้ ไอชุดทำแต้มแล้วตอนเนี้ย น่าจะหลายแต้มอยู่ดูดูดูโอ้โหหาย หายไหมหายแน่แน่ดูแล้วหายแน่แน่ อือหือค่อยๆหยอดไปโอ้โห เฮ้ยโอ้โหหายไปเลยอีกสี่แต้มเองโอ้ห่างกันเยอะ และนายมุฟก็แทบไม่ได้ใช้อ่ะแทบไม่ได้แตะ <laughs> คือเรียกว่าแทบจะไม่ต้องไป เอาไอ้ Thunder ก็ได้อะ ถ้าเอา Thunder มันก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่า นี่เนี่ยมาเยอะมาเยอะมาเยอะโอ้ยกดทำไมเนี่ย ตูบไม่โดน นี่ปล่อยในมูฟอีกแล้วเหรอ ฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืมไม่ได้ว่ะ ได้ไหมได้ไหมยังไม่ได้ โดนไหมโดนโดนอยู่ นี่พยายามเก็บ เก็บชีวิตให้รอดก่อนเพราะว่าเดี๋ยว ต้องไป Thunder ไง ตรงกลางอ้าวอย่างนี้ปล่อยรอทมอย่างนี้ก็งานเข้าสิครับ <laughs> ไม่เห็นไฟตรงข้ามนะ อ่าอย่างนี้เหรอ โอ้ยอย่าเพิ่งปล่อยรอทอมไว้ไปดีกว่า เอาเหรอ เฮ้ยเอาเหรอ เดี๋ยวไอ้ไฟเอโร่อยู่ไหน ดีมากไอ้ไฟเอโร่อยู่ไหนนี่โอ้ยไม่โดน เฮ้ยไฟเอโร่มาระวังให้ดี เขาได้อยู่เขาได้อยู่แต่ว่า อืมดันดันไว้ดันไว้ คือไปทำแต้มให้เยอะที่สุดแล้วกัน อืมร้อยแต้มมา ไฟโร่มาแล้วเราต้องการตรงการตรงให้ได้ ยัง เรายังนำห่างอยู่อีกสิบวิอย่าให้มันทำแต้ม เออดีมาก โดนครับโอ้โห โอ้อย่างนี้ครับไม่เหลือ ต่อให้ได้ไอ้ทันเดอร์ก็ไม่รอดละครับ ไปไหนไอ้ไหน เดือดโอ้โห โอ้ขาดครับ ดูแล้วช่วยหน่อย โอ้ช่วยไม่ได้วะช่วยไม่ไหวช่วยไม่ไหว มาตั้ง ห้าสิบแต้มโอ้โหมันก็ชูดยากเว้ย อ่า มีฟ้าไหมมีฟ้าไหม โอ้โหไอ้นี่ฟ้าอยู่ฟ้าอยู่ หลบก่อน แต่ไล่เล่นดีกว่าอี <laughs> ห้าวิสี่ยังไงก็ไม่ตายอ่ะไม่ตายไม่ตาย ไปโดนขึ้นไม่เดินมา บายบาย โอ้ยยังไงก็ชนะครับต่อให้ ทำแป้นนั้นไม่ได้ก็ตามเถอะ ชนะครับชนะ โอ้โห ขาดครับอย่างนี้ขาด